กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับวันนี้อยู่เกม My Hero Ultra Impact นะครับในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมาแนะนำวิธีการอัพเลเวล ให้ไปได้อย่างรวดเร็วในช่วงต้นๆเกมนะครับก็หลายๆคนคงเล่นด่าน quest เนาะแล้วก็ติดนะครับเพราะแบบว่าเลเวลเราไม่ถึงนะครับก็เลยผ่านด่านยากนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีการที่จะอัพเลเวลของเราให้แบบสูงขึ้นนะครับเพื่อที่จะผ่านด่านในช่วงต้นได้อย่างรวดเร็วนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่เราจะต้องทำเนี่ย ก็คือเราต้องลงด่าน ตัวฟาร์ม snack bar นะครับเนี่ยตรงนี้นะ ตัว snack bar เนี่ยวันหนึ่งเราจะลงได้3ครั้งนะครับ อันนี้จะได้ snack bar เยอะที่สุดแล้วนะครับ ก็พยายามผ่านให้ได้นะครับในทุกวันนะครับแล้วก็ไปชั้นให้บนที่สุดนะครับจะได้ snack bar เยอะมาก นะครับ snack bar เนี่ยเป็นตัวเพิ่มเลเวลของเราได้เร็วที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับ เข้าไปที่ base นะครับ ตัว base ตรงนี้มันจะมี snack bar ตรงนี้ครับเนี่ย ทุกๆชั่วโมงเลยนะครับเรา สามารถมาเก็บได้นะครับรวมถึง Memory ด้วยนะครับแล้วก็เงินแล้วก็ Energy นะครับอันนี้ควรวนมาดูทุกๆชั่วโมง นะครับก็ทำให้ตัวละครเราเติบโตเร็วขึ้น นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ Dispatch ตัว Dispatch เนี่ยเราจะลงได้2 map นะครับก็แต่ละ map เนี่ยเราจะมีให้เลือกครับว่าจะลง กี่ชั่วโมงครับ4ชั่วโมง8ชั่วโมง12ชั่วโมงนะครับ แล้วในนี้มันจะมีของรางวัลเป็น Snack Bar ด้วยนะครับให้เลือก Snack Bar ก่อน นะครับโดยแต่ละ Dispatch มันก็จะมีโบนัส ของตัวละครที่ลงสนามต่างกันไปด้วยนะครับ อันนี้ก็อย่าลืมลงแล้วก็มาดูช่วงเวลา ที่ตัว Dispatch จะเสร็จด้วยนะครับจะได้ทำได้อย่างต่อเนื่องนะครับทีนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับที่แนะนำนะครับก็คือการ อัพ Character Ability Board นี่แหละครับ อันนี้ก็จะทำให้ตัวละครเราเนี่ยเก่งขึ้น นะครับ อย่างตรงนี้นะผมอัพมาถึง speed ใช่ไหมครับ เนี่ย อันนี้เราขาดอยู่นะครับเราก็กดไปดูครับว่า มันต้องลงด่านไหนนะครับ แล้วเราก็ไปดูครับ แล้วในช่วงต้นเนี่ยตัว Energy ของเราจะได้เยอะมากๆแล้วก็ Skip Ticket เนี่ยเขาจะให้มาเยอะมากๆนะครับ ให้เราใช้ไปเลยนะครับ ใช้ไปเลยทีเด็ดอยู่ตรงนี้นี่แหละนะครับทุกคนดูนะครับ กด use ปุ๊บ ฟ้าบนะครับ Auto Clear ครับอย่างรวดเร็ว หนึ่งนะครับที่เราจะได้ครับคือ EXP ครับของแต่ละตัวละครแล้วก็ rank เราจะได้เลเวลด้วยนะครับ แล้วดูของแถมครับนี่ครับ มี snack bar เห็นไหมฮะ นี่แหละครับทีเด็ดนะฮะ นี่แหละทีนี้เราก็ไปอัพ ability ได้เลยนะครับนี่เห็นไหมฮะ ฟิงได้แล้วนะครับ แล้วก็ลองทำต่อเนื่องเลยนะครับสูตรเดิมครับ เอาสัก8แล้วกันอันนี้ ชวบ นี่เห็นไหมฮะได้ snack bar แถมมาด้วยนะครับ2อันเนี่ย นะครับโบนัสนะอันนี้ นี่ครับอันนี้เราก็ครบแล้วแล้วก็มาทำนี้ต่อครับ เพราะตอนแรกเนี่ย Energy ให้มาเยอะมากนะครับก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ได้เลยนะครับตรงนี้ สัก7ครั้งแล้วกันอันนี้ แรงขึ้นเร็วมากครับแรง19แล้วเห็นไหมฮะทุกคน แล้วก็ได้ snack bar มาด้วยนะครับเนี่ยนะครับแถมมานะครับ อันนี้ยังไม่ครบครับลงอีกทีแล้วกัน นี่ครับได้ snack bar มาอีก2แท่งครับโอ้โห สวยเลยครับอันนี้ นี่แหละแล้วเราก็ได้ของอัพเลเวลด้วยไอตัว skill นะ unlock ไปเลยครับนี่เรียบร้อย ตัวเราก็จะเก่งขึ้นนะฮะ นี่ครับทีนี้ก็ มาดูตรง Character Level Up นะครับใช้ Snack Bar นะครับ นี่เห็นไหมฮะได้ Snack Bar มาเพิ่มครับ7อันนะฮะ กดเข้าไปเลเวล46เลยนะครับนี่ ปิง นี่แหละครับผมเป็นวิธี ที่จะ boost level ให้เร็วขึ้นนะครับในช่วงต้นนะครับ เป็นไงครับทุกคน เอาล่ะแล้วก็ที่เหลือก็ อาจจะอัพพวก level memory อะไรพวกนี้ด้วยก็ได้นะครับ memory เนี่ยเล่นตามด่านก็จะ ได้มาอยู่แล้วนะ ตรงนี้นะฮะ อันนี้เขาจะไม่บอกนะว่าได้จากไหนนะครับ memory ต้องไปลองดูเองว่าด่านไหนมี drop หรือเปล่านะครับ memory ก็ทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นเช่นกัน นะครับ
なんか盛り上がっとるみたい。
โอเคล่ะก็ประมาณนี้นะครับ
私も行こうっと。
ในการทำให้เลเวลเราครับขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงแรกนะครับ ก็ของผมทำเนี่ยแป๊บๆนะครับ rank ก็ขึ้นพรวดพราดเลยนะครับ แล้วก็เราพอ rank ขึ้นพอสมควรแล้วเราก็ดูตัวเขาเรียกว่าระดับพลังของเราเนาะครับว่าพอที่จะไปสู้กับ ตัว chapter ที่สูงขึ้นได้หรือเปล่านะครับแล้วลองไปสู้ดูนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับตัวละครเราก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็เติบโตได้ไว นะครับโอเคครับงั้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะครับรบกวนเพื่อนฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีจ้าบ๊ายบาย